สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้มาเยี่ยมมาเยียนคะน้าทะเลนานแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะมาเห็นตอนนี้เขาเป็นดอกแล้วก็ เขา เริ่มเป็นหน่วยแล้วนะคะ ภาษาบ้านนาเขาจะเรียกเป็นหน่วยเนาะค่ะนี่ค่ะ หน่วยของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะออกตามที่เป็น ดอกเขาร่วงไปแล้วนะคะ หลังจากดอกเขาร่วงไปแล้ว หน่วยเขานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆลูกองุ่นค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะคล้ายๆลูกองุ่นมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ จะแบบออกตามยอดตามนี่ของเขาที่เขาบานดอกแล้วนะคะ หลังจากร่วงโรยตามช่อของเขานะคะนี่ค่ะ อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่ที่โตถ้าโตแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวนะซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะเพื่อน นี่โอ้โหกอนี้ดกดีจังเลย แต่ไม่สามารถกินได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เม็ดน่าจะขยายพันธุ์ได้ แต่ว่า พอถึง มันแก่ค่ะ พอถึง เม็ดเขาแก่แล้ว มันจะไปเข้าฤดูพายุของเดนมาร์กพอดี เพราะฉะนั้นเวลา เม็ดเขาแก่แล้ว มันก็จะปลิวไปหมด แล้วก็จะลงทะเลไปหมดนะคะ เขาถึงไม่สามารถงอกได้ แล้วก็นี่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเขาจะปลูกได้ก็ นอกจากว่าที่เขาตามปลูกตามไร่ตามสวนแค่นั้นเองนะคะ แล้วเขาก็จะโต ช้ามาก เพราะว่าคะน้าทะเลเขาชอบอยู่ตามชายหาดนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บนะคะ นี่ค่ะ หัวของเขานี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้หัวเขาก็จะเขินเนี่ยเห็นไหมคะ อันเนี้ย ที่ว่ามันตายเพราะว่าอะไรคะ หัวเขาจะเขินแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้ำทะเลมันเซาะ แล้วเขาก็ไม่สามารถแตกหน่อแตกอะไรได้ใช่ป่ะคะเนี่ยค่ะ หน่วยเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่กินไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ กินไม่ได้ไม่นิยมกินกันนะคะเขาส่วนมากเขาจะกินแบบใบกับ ต้นอ่อนเขาแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่านาจะซูมให้เพื่อนดูนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นต้นที่ยังไม่บานดอกนะคะ โน่นอีกต้นนะคะ อีกต้นค่ะ งามจังเลย เก็บเก็บเก็บกิน <laughs> กินไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะงามงาม นี่ค่ะ ต้นนี้งามจังเลยค่ะ เป็นเม็ด องุ่นเต้ไปเบิดเลย นี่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 อันนี้กำลังร่วงเริ่มร่วงนะคะ อันนี้เริ่มร่วง มันจะมีหลายรุ่นหลายนี่นะคะ เพราะว่าตามที่นาบอกไว้ว่า เพราะว่าคะน้าเขาจะออกหลายๆรุ่นนะคะ นี่ค่ะ คะน้าทะเล อันนี้ก็จะเริ่มร่วงแล้วก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ แต่ก็ ยังสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ สวยแบบ มีหน่วยเนาะค่ะ เพื่อนๆว่าไหมเขาก็จะสวยแบบมีหน่วย <laughs> นะว่านะ เนี่ย ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ เนี่ยสองคออยู่ติดๆกันเลย คอล่างคอบนนี่ค่ะ สวยมาก แล้วก็อันนั้นยังไม่เป็นหน่วย แล้วก็ อันนี้ก็ยังไม่เป็นหน่วยนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะเอาละค่ะคลิปนี้วันนี้นาพาเพื่อนๆไม่มารู้จักกับหน่วยของคะน้าทะเลนะคะ หรือว่าลูกของเขานั่นเองนะคะ จะประมาณนี้เลยค่ะคล้ายๆลูกองุ่นค่ะเพื่อนๆองุ่นเขียวนั่นแหละค่ะ สุกแล้วก็จะเป็นสี น้ำตาลมั้งคะน่าจะสีน้ำตาลค่ะเพราะนาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพราะว่าไม่ทันเขาสักที เวลาเขาร่วงเวลาเขานี่เขาแก่แล้วก็จะร่วงไปหมดเนาะไม่ทันได้นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้วันนี้ต้องขอตัวแล้วนะคะนี่ค่ะเหมือนลูกองุ่นเลย ฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจเพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะนี่ค่ะมาจบด้วยภาพ หน่วยคะน้าทะเลงามๆนี่ค่ะเป็นช่อเป็นช่วงเป็นพวงเป็นยวงเลยค่ะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้านี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ งาม บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆหน่วยคะน้าทะเลนะคะ เจอนี่อีกต้นนึงงามๆค่ะ เหมือนลูกองุ่นเลย ไปค่ะดูต่อดูต้นอื่นค่ะ งามงาม นี่ นี่ค่ะนี่อีกกอนึง งามงามเป็นหน่วยแล้ว นี่กอค่ะ อันนี้คือหน่วยของเขานะคะ